พระสกนิกรชาวไทยยังระลึกถึงความปลื้มปิติในการพระราชพิธีบรมราชาพิเศษวันที่4พฤษภาคมพุทธศักราช2562เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสถาปนาเฉลิมพระเกียรติยศสมเด็จพระราชินีสุธิดาสมเด็จพระอัครมเหสี ขึ้นเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพัชรสุธาพิมลลักษณพระบรมราชินีตามราชประเพณีสืบมาแต่โบราณนับจากวันนั้นถึงวันนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้เสด็จพระราชดำเนินเคียงคู่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่างๆนานับปการทั้งยังทรงช่วยแบ่งเบาพระราชภารกิจแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยพระวิริยะอุตสาหะ และพระจริยวัตรอันงดงามเป็นที่ประทับใจของพระสกนิกรชาวไทยทั้งปวงสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินียังทรงตั้งพระราชาหฤทยัยในการสืบสารพระราชาปณิธานตามที่ทรงได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บังคับบัญชากิจการสำคัญหลายประการอาทิกองศิลปาชีพและมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิตพระบรมราชินีนาถ เพื่อให้เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาสังคมและประเทศชาติดังพระราชดำรัสความตอนหนึ่งว่าข้าพเจ้ามีความตั้งมั่นที่จะสนองพระเดชพระคุณพระมหากรุณาธิคุณในการสืบสารรักษาและต่อยอดพระราชปณิธานแห่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เหมือนดังที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตั้งพระราชปณิธานที่จะสืบสารรักษาและต่อยอดและแผ่ขยายพระบารมีแห่งสมเด็จพระบรมชนกนาถและสมเด็จพระบรมราชชนนีเหมือนดังที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตั้งพระราชปณิธานที่จะสืบสารรักษาและต่อยอดและแผ่ขยายพระบารมีแห่งสมเด็จพระบรมชนกนาถ และสมเด็จพระบรมราชชนนีเนื่องในวันเฉลิมพระชมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีวันที่3มิถุนายนรัฐบาลและปวงชนชาวไทยขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคลขอทรงพระเจริญยิ่งยืนนานทรงพระเกษมสำราญสถิตสถาพรคู่พระบุญญาบารมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสถิตเป็นพระมิ่งขวัญร่มกล้าชาวไทยตราบกาลนาน ทรงเคียงคู่พระราชาสง่าแคว้นเป็นมิ่งขวัญทั่วแดนทุกแห่งหนดุดพระจันทร์เย็นดวงเพื่อปวงชนคู่ตะวันสว่างท้นแผ่นดินไทยทรงมีพระอณิธานอันแรงกล้าขอตามรอยพระราชาผู้ยิ่งใหญ่ขอยิ่งทรงบำเพ็ญยิ่งเด่นไกล เฉลิมราชรัชสมัยทรงพระเจริญ